ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานหังกราทโยโพธา ทเวสตินายกาสาเพปเตทิตาไมหังมาทะเกเตโมเนสราเสเสปเตติโตไมหังโพธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาเรโพโธจะทาคิเนกอนทันโยเปติภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโรกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเตนทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตะกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเส สาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสัมโพธปัญชเรชินปัญชรมาชัมหิวิหรันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเร ติ